กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องค่ะ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลยนะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคลิปน้องนะคะ พอดีทำงานประจำแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงต้นเดือนทำเอกสารนะคะ พี่ต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะคะ แต่น้องก็ยังรับสายอยู่ทุกๆวันนะคะ เวลาที่ใครมาดูคลิปเก่าๆ ก็วันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์นี้สามารถโทรได้แล้วก็แอดไลน์ได้นะพี่นะ ยกเว้นโอนเงินนะคะ เบอร์นี้จะโอนไม่ได้นะพี่นะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ด้วยนะคะพี่ วันนี้นะคะ น้องขอลงเก้าองค์เก้ารูปก่อนเนาะพี่เนาะ เพราะว่ารีบไปทำงาน เดี๋ยวอัดคลิปลงรายละเอียดที่พี่ๆได้ดูก่อน วันนี้พระบ้านเก่าๆเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนนะคะ สามารถยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วกดโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ พระนะคะน้องแจ้งก่อนเนาะ ราคานี้ไม่มีประกันนะคะพี่ ก็คือราคาหลักพันประกันไม่มีนะพี่นะ เพราะว่าน้องเป็นพระบ้านทั่วไปเลยพี่ ก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดให้ดูกันนะพี่นะ ค่าส่งนะคะ บ้านละห้าสิบ เอ้ย บ้านละสี่สิบบาทค่ะ ถ้าโอนเลยบ้านละสี่สิบนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทนะพี่นะ อันนี้ต้องเข้าใจน้องด้วยนะคะ เพราะว่ามันชาร์จเก็บเงินปลายทางน้องนะพี่นะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ องค์แรกค่ะนี่เลย รูปปั๊มเหมือนค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะคะ พิมพ์เขากว้างหลังเต็ม เนื้อทองระฆังค่ะ พิธีเข้าพิธีเสาห้าปีสองห้าหนึ่งหกนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังค่ะพี่คมๆแบบนี้ ด้านข้างนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ รูปปั๊มเหมือนจ้ะพี่จ๋า ถ้าสนใจนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วโทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ อันนี้นะคะพี่พิมพ์เขากว้างหลังเต็มค่ะ เนื้อทองระฆังค่ะ พิธีเสาห้าปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ น้องหาข้อมูลมาให้แล้วนะพี่นะ ก็องค์นี้นะคะ เปิดกันที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ องค์ที่หนึ่ง อี พี ที่แปดสิบเจ็ด เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงพ่อพรหมค่ะ กระดานนี้วันนี้เปิดที่ หนึ่งพัน บาททุกรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ ด้านหน้านะคะ ตรงจีวรพาด มียันนะคะพี่ ลืรือ หลวงพ่อพรหม ด้านข้างสะด้านข้างขวามือน้องค่ะ ด้านหน้า ด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อคำว่าช่องแคค่ะพี่ ตรงฐานนะคะ นี่เลย ด้านบนค่ะ องค์นี้เปิดที่ หนึ่งพัน น้องแบ่งปันให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าโอนเลยก็คุยกันได้ บางคนก็น้องก็ส่งให้ฟรีเนาะ แล้วก็ถ้าจะต่อกันนะพี่ น้องรบกวนให้พี่ดูหลายๆองค์ คือราคาคุยกันได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามีมา ซี เอฟ องค์เดียวแล้ว กดน้องเหลืออยู่ที่แบบครึ่งครึ่งอ่ะ โอ้โหแบบ ดุดันดุดันจังเลย เราก็อยากขายซะด้วย ใครได้ดูเรือแข่งจังหวัดพิจิตรบ้างคะ ไม่ได้มาชมแต่ว่าดูออนไลน์ก็ได้ ไปกันต่อองค์ที่สองนะพี่นะ องค์ที่สองนะคะ นี่เลย เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็น พระกำแพงซุ้มกอค่ะ พิมพ์ใหญ่มีกระหนก เป็นเนื้อดินนะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดเลย และได้ถูกบรรจุไว้ในชุดเบญจาภาคีด้วยนะพี่นะ เฉพาะพิมพ์ใหญ่แบ่งออกเป็นสองแบบนะคะพี่อันนี้ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนก แล้วก็พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกหรือซุ้มกอดำนะคะ องค์นี้นะคะพี่เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเลี่ยมกรอบกันน้ำเช่นกันค่ะพี่พระซุ้มกอนะคะ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ อันนี้พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายละเอียดใกล้ๆค่ะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ นี่เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ ถูกตาต้องใจนะคะ แอดไลน์มาหาน้องได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะพี่นะ องค์ที่สองค่ะ ทุกครั้งที่พี่ๆโทรมานะคะ รบกวนแจ้ง อี พี น้องนิดนึง แล้วก็หมายเลขพระนะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะเพิ่งโทรมาแบบ อี พี ที่ลงไปแล้ววันหนึ่งวันสองวันแบบนี้นะคะ พี่น้องจำพระไม่ได้จริงๆนะพี่นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานประจำด้วย มันเหมือนข้ออ้างนะ แต่ว่าน้องจำพระไม่ได้จริงๆ ไปกันต่อองค์ที่สามนะคะ พี่องค์ที่สามค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อยิดค่ะ พระครูนิยุทธธรรมสุนทร เนื้อทองแดงปีสองห้าสามหกนะคะพี่ วัดหนองจอกอค่ะ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ มีรอบเหรียญมีจุดไข่ปลานะคะ ด้านหน้ามี ร่องรอยนะคะ ก่อนที่เขาจะ ถูกครอบอยู่ใน กันน้ำแบบนี้น่าจะเคยแบบ ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเนาะพี่เนาะ ที่ระลึกค่ะสร้างกุฏิ สงฆ์พศสองห้าสามหกนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเลื่อมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยค่ะ สวยๆค่ะ พี่เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ องค์นี้นะคะ เป็นทรงกลมค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ ซูมให้ดูใกล้ๆมีจุดไข่ปลารอบเหรียญเลยค่ะพี่ เป็นเหรียญกลมค่ะหลวงพ่อยิบนะพี่นะ เนื้อทองแดงค่ะปีสองห้าสามหกน้องหาข้อมูลให้ให้พี่ๆแล้วนะคะพี่องค์นี้นะพี่นะ ปากจมูกปากตาใบหูนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ เนื้อทองแดงค่ะพี่องค์นี้ ไปกันต่อนะคะองค์ที่สี่ค่ะพี่องค์ที่สี่นะคะวันนี้นะคะเป็นพระบ้านเก่าทั่วไปเลยนะพี่นะไม่มีประกันให้นะคะพี่ๆ องค์ที่สี่นะคะ เหรียญกลมพระอาจารย์ฟั่นค่ะ อาจารูอันนี้เป็น เหรียญเนื่องในวา ในวาระโอกาส ครบรอบหนึ่งร้อยปีค่ะ จะสร้างราวปีมกรานะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะพี่นะเหรียญนี้ อ่า เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่อาจารย์โล รอบเหรียญนะคะพี่มีเอ่อเหมือนจุดไข่ปลา ไม่แน่ใจว่าจุดไข่ปลาหรือว่าอ่าที่มันจะเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่าใช่จุดไข่ปลาไหมต้องขออภัยด้วยนะคะด้านหลังค่ะพี่เป็น แบบนี้นะคะ มียันค่ะนี่เลยด้านหลัง คมคมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะนี่เขามีห่วง ไปให้ตรงนี้ด้วยนะพี่นะ ห่วงเขานะคะ ติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่นะ อ่าห่วงเขานะคะ ห่วงไฟ เหรียญกลมพระอาจารย์ฟั่นค่ะ นี่น้องให้ดู ใบหู อันนี้จะเป็นด้านข้างของท่านนะคะ ที่เหรียญนะคะมีเส้นเส้น รายละเอียดดีเทลสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีนี่ห่วง ห่วงเหรียญไปให้ด้วยนะคะอยู่ในนี้ เปิดที่ หนึ่งพัน ค่ะ องค์ที่สี่ อี พี ที่แปดสิบเจ็ดนะพี่นะ อี พี ที่แปดสิบเจ็ดขอรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้นะพี่นะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อองค์ที่ห้านะคะ พอดีน้องทำงานประจำด้วยแล้วช่วงนี้ก็จะ กลางคืนก็ไม่ได้มีเวลาอัด องค์ที่ห้านี่เลยนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณค่ะรูปไข่หลวงพ่อไปร่วัดกำแพง ฝั่งธนบุรีค่ะพี่อันนี้นะคะ วัดกำแพง เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกค่ะสอง สองสี่ เจ็ดแปดนะ องค์นี้เก่าๆเลยพี่เปิดที่หนึ่งพันนะคะ งดต่อนะพี่นะงดต่อนะคะ นี่คือ ยันค่ะ ตรงนี้ได้มียันนะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ มีทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะอย่าลืมแอดไลน์มาที่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง อ่าจะดูรูปพระองค์ไหนนะคะสามารถแอดไลน์น้องมาได้เลยหรือโทรมาก่อนได้นะพี่นะเหรียญรูปหล่อโบราณค่ะรูปไข่หลวงพ่อไปร่ค่ะพี่อันนี้วัดกำแพงฝั่งธนบุรีนะคะ หลวงพ่อไปร่ค่ะ ด้านหลังมียันด้วยนะพี่นะยันน้อยๆตรงนี้แล้วก็มีคำว่าที่ระลึก สอง สี่ เจ็ด แปดค่ะพี่องค์นี้เปิดกันที่ หนึ่งพัน นะคะงดต่อนะพี่นะเพราะว่าพี่ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนค่ะไปกันต่อเลยนะพี่นะไปกันต่อเลยนะคะ เหรียญกลมรุ่นแรกค่ะหลวงพ่อกลวยวัดโคสีตารามค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะจังหวัดชัยนาทนะคะนี่อ่า คมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ น้องจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลย เหรียญกลมค่ะหลวงพ่อกลวยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญกลมรุ่นแรกนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหน้านะคะ ให้ดูรายละเอียดใกล้ๆชอบองค์ไหนถูกใจสามารถทักไลน์แอดไลน์มาได้นะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ช่วงนี้ต้องขออภัยพี่ๆที่รอคลิปน้องนะคะน้องไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่าทำงานประจำด้วยเนาะพี่เนาะ อันนี้อันนี้มันโดนไฟ ไปกันต่อองค์ที่เจ็ดนะคะองค์ที่เจ็ดค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดนะพี่นะ สักครู่นะคะเป็น พระยอดธงหลวงพ่อโสธรปีสามเก้าค่ะพี่เลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะถ้าพี่ๆไม่ชอบกรอบสามารถแกะกรอบออกได้นะคะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อโสธรค่ะพี่นี่เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะน้องเปิดที่ หนึ่งพัน นะคะ อี พี นี้ขอเปิดที่ หนึ่งพัน บาททุกรูปทุกองค์นะพี่นะ นี่เลยเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะคะรายละเอียดดีเทลสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงหัวไหล่ด้านหลังด้านบนบนศีรษะนะคะ ใบหู อ่า นี่เลย ด้านหน้าค่ะพี่ จมูกปากตาใบหูนะคะ รอยยิ้มนะคะ นี่เลย ตรง ตรงนี้นะคะ เป็นหัวนมหรือหน้าอกน้องไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ ไม่ได้มีเจตนานะคะ นี่เลยท่านั่งปรางสมาธิเนาะพี่เนาะ องค์นี้เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ องค์ที่เจ็ดของ อี พี ที่แปดสิบเจ็ดค่ะพี่ ไปกันต่อนะพี่นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญรูปไข่เช่นกันเลยนะพี่นะ อี พี นี้เหรียญกลมเหรียญรูปไข่เยอะมากเลยนะคะพี่ นี่เลย เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเอียค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะ รุ่นฉลองศาลาการประเรียนค่ะ วัดวัดบ้านดานจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นี่เลยหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านดานนะคะ จังหวัดปราณปราจีนบุรีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านในนะคะ ใส่ห่วงเขาไปให้ด้วยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะพี่ องค์ที่แปด อี พี ที่แปดสิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ พี่คมๆแบบนี้เลยนะ มีห่วงใส่ไปให้ข้างใน เพราะว่าเป็นห่วงที่มาคู่ตัวเขานะคะ อ่า มีรอยจานตรงนี้ด้วยนะพี่นะ นี่นี่รอยจานตรงนี้นะคะ แล้วก็มีลายกระหนกตรงนี้ อ่า จมูกปากปากตาใบหูคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่น้องซูมให้ดูใกล้ๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมหรือรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์น้องมาได้เลยนะพี่นะ องค์นี้น้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ ก็ซื้อง่ายขายคล่องต้องโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องเท่านั้นนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋า โทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่เก้าค่ะ วันนี้มีมาแค่เก้ารูปเก้าองค์เนาะพี่เนาะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้มาเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่ ให้ดูใกล้ๆเลยรายละเอียดดีเทลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ จมูกปากตานะคะ ใบหน้า ชายผ้านะคะ สามารถดูได้ ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้นะคะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ตรงก้นค่ะ ด้านหลังค่ะ นี่เลยกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกัน หนูภูมิใจมากๆ แล้วก็ยินดีมากๆที่พี่ๆมากดติดตามช่องน้องนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจช่องมาด้วย อย่าลืมกดดูคลิปทุกคลิปนะคะ พระที่น้องเอามาลงเป็นพระบ้านทั่วไปค่ะพี่ เป็นพระเก่าเก็บของคุณตานะคะ ก็ นำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า รูป เก้า องค์ค่ะ ถ้าสนใจองค์ไหนอย่าลืมแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่อง ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รายละเอียด detail ตรงไหนที่ต้องการเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องได้เลยพี่สำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ